จะหมดงาน
พี่มอสคะน้องมาแล้วค่ะ
หลังจากสั่งสมประสบการณ์การทำงานมาเนิ่นนาน ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ชมค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณดาราสาวของพี่ๆก็ถือโอกาสยื่นใบสมัครงานกับบริษัทชื่อดังบริษัทหนึ่งนะคะ
สวัสดีจ้ะ พี่ชื่อพี่มอสนะ มาทำอะไรคะวันนี้
จะหมดงาน
พี่อาจจะดูดุๆนิดนึงนะ แต่จริงๆพี่เป็นคนใจดี
ไม่รู้ว่าครั้งนี้การสมัครงานของคุณดาราสาวของพี่ๆจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะ จะได้รับเข้าทำงานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวเราไปลองรับชมการสัมภาษณ์งานกันดูนะคะ ว่าน้องเกลของพี่ๆจะผ่านหรือเปล่า
ชื่ออะไรคะ
น้องเก็บ
เกลเนาะ
แต่มันซ่อมได้
ซ่อมได้ใช
ซ่อมได้ใช่่
จ๊ะ
ทำไมดูในนี้มันเปลี่ยนแสงได้อะ
เพราะว่ามันเป็นไฟหิ่งห้อยค่ะ มันจะเปลี่ยนแสงไปตามคนจับ
เริ่มต้นสัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็โชว์ความสามารถพิเศษแบบว่าซ่อมหลอดไฟเองได้แล้วนะคะสำหรับคุณแอบิเกลสามขวบครึ่งค่ะ
อุ้ยหลอดไฟมันออกเองหลอดไฟมันออกเองหลอดไฟมันออกเอง
พี่รับหนูเข้าทำงานจ้ะ
เลยแล้ว
โอเคเดี๋ยวถามประวัติก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณป้าหน่อย
คุณแม่ล่ะคะ
เอ้ยคุณแม่ชมพู่อารยา
มีพี่ไหมน้องเกลมีพี่ไหมลูก มีพี่ไหมคะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่สายฟ้ากับพี่พายุ
เป็นการสัมภาษณ์งานที่บันเทิงสุดๆไปเลยนะคะ คำตอบของผู้สมัครงานอาจจะดีเลยบ้าง ตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้าง มาดูกันค่ะ
เกียวรู้แล้วทำไมถึงมันเปลี่ยนสีได้
ว่าคุณซีอีโอจะยอมรับเข้าทำงานหรือเปล่านะ
ทำไม
เพราะมันใส่สีฟ้าเข้าไปด้วยแต่เมื่อกี้จะไม่เห็นสีฟ้า
คะ
หนูใส่เสื้อสีฟ้าไงลูก มันเลยเป็นสีฟ้า พี่ พี่รู้ละ น้องเกลมาทำตำแหน่งอะไรดี ซ่อมหลอดไฟ
จากการพิจารณาจากการสัมภาษณ์และโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ น้องเกลได้ตำแหน่งซ่อมหลอดไฟฟ้าไปนะคะ
น้องเกลมาทำซ่อมหลอดไฟดีไหมลูก
อยากเสื้อเหลือง
อ่า อยากซ่อมหลอดไฟ
อุ้ย
ชอบสัตว์อะไรที่สุด
กระต่าย
กระต่ายมีกี่เท้า
สาม
ทำงานทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ อาจจะไม่ได้หยุดเลย
จำได้
โอเค
และหลังจากการสัมภาษณ์ การโชว์ความสามารถพิเศษของน้องเกลของพี่ๆค่ะ ล่าสุดนะคะ น้องเกลก็ได้รับเข้าทำงานแล้วนะคะทุกคน ในตำแหน่งซ่อมหลอดไฟต้องทำงานสัปดาห์ละเจ็ด
สวัสดีค่ะ
เอาคะ
วันเลยนะคะ
ค่ะ ขอนั่งด้วยลูกสาวค่ะ
ค่ะ
ใช่พอดีว่าเอ่อเพิ่งจบมานะคะก็อยากจะให้มีงานดีๆทำก็เห็นว่า
แต่แต่ทุกคนค่ะงานนี้มีคดีพลิกค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วที่เราคุยกันน่ะน้องจะมาสมัครเป็นตำแหน่งอะไรนะคะ
พูดได้ลูกอ่ะไหนบอกแม่สิบอกพี่สิ
ซี อี โอ ซี อี โอ
โอ้โอสรุปแล้วจากคนซ่อมหลอดไฟนะคะ คุณดาราสาวจะมาสมัครเป็น ซี อีโอค่ะ
เป็นซี อี โอเลยเหรอ
ค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ คุณแม่ไม่ได้กระซิบบอกอะไรลูก
ไม่ได้กัน
และอัตราเงินเดือนนะคะก็อยู่ที่
ยี่สิบ
พีคสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อคุณ ซี อี โอ สาวแอบิเกลเรียกอัตราเงินเดือนอยู่ที่ ยี่สิบ บาท แต่เรื่องที่พีคยิ่งกว่านั้นยังมีอีกค่ะ
รายชื่อผู้บริหารระดับสูง คุณอบิเกล
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเราคือประธานบริษัทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในที่สุดนะคะ ความจริงก็เปิดเผยคุณแอบิเกลคือประธานบริษัทตัวจริงนั่นเองค่ะ